เออดีแล้ว
เขาเลยสอนกูก่อนเลย
แต่พ่อสอนแค่ว่าอะไรบ้างไหน
โอ้โหนี่พ่อสอนเยอะมากเลยสมมุติว่าเราอยู่บ้านนอกใช่ไหม
บอกให้รู้หน่อย อืม
สมมุติว่าเราอยู่บ้านนอกเราจะพูดกันเฮ้ยไอ้แผนเว้ยไล่ควายมึงไปที่เว้ยควายมึงจะกินข้าวกูอยู่แล้ว
อืม
นี่ตามภาษาบ้านนอกเราพูดกัน
อ่า
แต่ถ้าเกิดเรามาอยู่ในเมืองแล้วพูดประโยคเดียวกันแต่สำเนียงแตกต่างกัน
ยังไงอ่ะ
เราก็ต้องเรียกคุณแผนฮะ
โอ้
คุณแผนช่วยไล่กระบือไปทีพี่ฮะกระบือคุณจะทานข้าวผมอยู่แล้วนะฮะ
อ๋อเออ ใช้ได้ว่ะ
อืม
ไหนยกตัวอย่างหน่อยอันนี้แค่พอรู้อยู่แล้วไง
เออ
เราต้องคิดเลยคิดใหม่สมมติว่าเราไปตลาดแล้วเราไปเจอปลาช่อนเนี่ยเราจะซื้อเขาจะบอกเขายังไงดีว่าผม
ปลาช่อนใช่ไหมเราก็ต้องพูดกับแม่ค้าดีๆแม่ค้าฮะ
ปลาช่อน อ่ะ
ไอ้มัจฉาช่อนนี่ขายยังไงฮะ
มา อะไรมาชาช่อน
มัจฉาก็ปลาไง
อ๋อเออลืมไปเลยมาฉาก็ปลา อ่า เอาแบบนี้ดีกว่า
เอาไง
เราขับรถผ่านจากวิรัตเอาเลทเนี่ย แล้วเราจะไปซื้อปลาร้าปรุงสดเนี่ยจะบอกยังไง
อ๋อ แล้วก็จ่าฮะ คุณจ่าวิรัตฮะ เอามัจฉาปรุงเมื่อกี้นี้หน่อยฮะ ปรุงสดๆเลยไง
อะไร อ๋อปรุงเมื่อกี้
ปรุงเมื่อกี้
ก็ใจคิดนึงอะ แจ่วบองอะ
หาแจ่วบอง แจ่ว บอง แจ่ว ไม่ออกวันนี้ มันตายตัวอยู่แล้ว
ก็ใช่ไงเพื่อนแม้พูดเป็นคนในเมืองไงเราก็แค่พูดจาให้มันสุภาพเรียบร้อยไม่ใช่โวยวายเหมือนตอนอยู่บ้านนอกมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
เออใช่ อืม
เพราะคนมากมายก็ได้ยินเวลาเราพูดอะไรและที่สำคัญเนี่ยมาอยู่บ้านพ่อออกปยาก็ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ด้วย ฉันบอกกับตัวเองเลยว่าจะไม่ก่อเรื่องเดือดร้อน
ไม่ก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยแหละ
เออ